สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel YouTube ของช่องฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรรินก็ยังมาพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมการรีวิวการตกแต่งรถนะคะ ในหลากหลายสไตล์นะคะ ของลูกค้าที่ได้มีออเดอร์นะคะ ในการสั่งเข้ามานะคะ ให้จัดแต่งแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้านะคะล็อตสุดท้ายแล้วนะคะกับโปรโมชั่นนี้นะคะ ราคานะคะของเจ้ารุ่นนี้ที่เรรินจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็เป็นในรุ่นของ New Ranger นะคะ XLT นะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดกันค่ะ ซึ่งเป็นรถเชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็รถครอบครัวไปใน รุ่นเดียว ซึ่งเป็นรถนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นรถเชิงพาณิชย์นะคะ ในภายในคันเดียวกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีอะไรพิเศษกับเจ้าคันนี้บ้าง แล้วก็แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรรินจะพาชมนะคะ ในส่วนของการตกแต่งให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นนะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ XLT นะคะ เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะ ที่เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะคะ VG Turbo แบบแปรผันที่ให้กำลังสูงสุดถึง 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรกันค่ะ แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับสมรรถนะนะคะ นี่กระบะด้านหลังเลยค่ะ ที่เน้นการบรรทุกในเชิงพาณิชย์ให้นะคะรองรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันค่ะ ด้วยแชสซีนะคะ ของระบบ Smart Mount ของ Ford นะคะ ที่เป็นแชสซีชิ้นเดียวนะคะ ขึ้นรูปยาวนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ที่สามารถกระจายน้ำหนักนะคะ เป็นระบบ Smart Mount ในการบรรทุกแล้วเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะคะ ด้วยระบบป้องกันล้อล็อกแบบ ABS ให้ทั้ง 4 ล้อนะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD ที่เขามีให้ในตัวนี้ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ระบบ Traction Control นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมนะคะ ระบบที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ ROM ด้วยค่ะ เต็ม max เต็ม speed เต็มกระบะกันเลยนะคะสำหรับสมรรถนะดีๆนะคะ ของเขาแล้วก็ราคานะคะ ก็ยังเป็นโปรนะคะ โปรโมชั่นพิเศษล็อตสุดท้ายปลายปีนี้ 799,000 บาทนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งนะคะสำหรับลูกค้าในวันนี้ กับคันนี้ที่ลูกค้าได้สั่งให้เรรินส่งมอบนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวชมกันค่ะ มาพบกับการตกแต่งของเจ้าคันนี้กันนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ รูปแบบคันนี้นะคะ เน้นไปในทางนะคะ Black Edition เลยนะคะ แต่เป็น Black Edition แบบราคาย่อมเยาเลยค่ะ เดี๋ยวเรรินมาแนะนำให้ฟังนะคะ ด้านหน้านะคะของเขานะคะเป็นชุดกระจังหน้า F150 Spider นะคะ ประกอบด้วยโครงกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงกระจังหน้าเป็นตะแกรงนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ฟอนต์ตัวอักษร Ford FORD นะคะ เราเน้นความเป็น Black Edition นะคะ เป็นตัวสีดำเงาเลยนะคะ แบบนี้เลยเป็นแกนกลางนะคะ Ford เป็นสัญลักษณ์เด่นตระหง่านเลยค่ะ พร้อมกับไฟสิวนะคะ ที่เป็นไฟดวงเล็กๆ จะเป็นเสมือนเป็นไฟ daylight นะคะ ติดให้ลูกค้าเวลาขับขี่ด้วยค่ะ แล้วก็มีการพ่นนะคะในส่วนของกันกระแทกด้านล่างนะคะ ปกติชุดนี้นะคะ มาตรฐานของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ต้องการความดุดันนะคะ ความเข้มนะคะ ด้วยการทำนะคะ ให้เป็นสีดำเงานะคะ เป็น Black Edition เลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้า F Spider นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปไฟตัว C ขนาดเล็กแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะ ติดให้เวลาขับขี่เช่นกันค่ะ รุ่นนี้ความปลอดภัยของตัวรถนะคะ เขามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟของโรงงานเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ดัดแปลงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ หลอด แสงไฟนะคะ เป็นดวงลูกแก้วเป็นโคมโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็น หลอด LED ให้นะคะ เพิ่มความสว่างในการใช้งานค่ะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะพลาดไม่ได้เลยกับ ความโดดเด่นนะคะ จมูกคมๆสันกลม โด่งๆแบบนี้นะคะ ด้วยสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ เต็มหน้าฝากระโปรงนะคะ สัญลักษณ์ของหน้าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Mustang นะคะ เป็นรูปม้านะคะ ตัวนี้ก็ทำเป็นตัวสีดำเงาให้นะคะ ก็เป็น two-tone นะคะดำเงาตัดกับดำด้านค่ะทำให้หน้ากระจังหน้านะคะ หรือว่าการมอง ของตัวรถนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะ มีความดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะพลาดไม่ได้เลยกับการ อัปเกรดนะคะ ในส่วนของแม็กและยางให้ใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเราอัปเกรดให้นะคะ เป็นแม็ก ขนาด 18 นิ้วกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กที่เป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Oasis นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะคะ ที่เป็นยาง All Terrain นะคะ ที่สามารถวิ่งได้นะคะ ทั้ง All Road แล้วก็ Off Road ได้เลยค่ะ ในซีรีส์ของเขาก็คือ 26560 R18 กันนะคะ ในส่วนของสเปคยางรุ่นนี้บอกได้เลยค่ะ เวลาขับทางไกลนะคะ เงียบสนิทมากเลยนะคะ แล้วก็มีความนุ่มด้วยค่ะ เสียงไม่รบกวนเข้าห้องโดยสาร นะคะ แล้วก็ยังติดตั้งนะคะ เสริมคู่กับ แม็กและยางก็คือในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เราก็เป็นคิ้วล้อแบบเรียบให้นะคะ แล้วก็ติดแนบสนิทกับตัวรถด้วยการยิงซิลิโคนนะคะ ยึดเกาะไว้กันน้ำเข้าด้วยนะคะ แล้วก็เราไม่เจาะไม่ทำลายตัวถังตัวรถนะคะ ให้มีรอย ค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ สัญลักษณ์โลโก้แก้มนี่เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ดีเซลนะคะ แล้วก็เป็นแบบ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ แก้มข้างนะคะของรุ่นนี้นะคะ ให้มาเป็นโครเมียมค่ะ เราก็ทำการครอบนะคะ เขาให้เป็นสีดำนะคะ ก็จะทำให้เป็น Black Edition ค่ะ กระจกมองข้างค่ะของโรงงานเดิมนะคะ ครอบมาด้วยกระจก ตัวครอบนะคะที่เป็นตัวดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ ก็มีมาให้จากโรงงานค่ะ มือจับประตูของเขานะคะ เป็นสีดำเงามาให้แบบนี้อยู่แล้ว เราเสริมนะคะ เป็นตัวเบ้ารองกันรอยให้นะคะ ทั้ง 4 ประตู ติดคิ้วกันสาดให้นะคะ ป้องกันระบายความร้อนได้นะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ให้เป็นแบบ Black Edition เลย ความเข้มสุดเลยนะคะ ของฟิล์มรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบเซรามิกนะคะ ที่ 80% เลยค่ะ แต่ถามว่าจะรบกวนนะคะ หรือว่าบดบังสายตาการขับขี่ไหมไม่เลยนะคะ ตัวนี้ เป็นฟิล์มที่คุณสมบัติของเขานะคะ มีความชัดใสเคลียร์เวลาเราอยู่ภายในตัวรถนะคะ มองออกนี่ก็คือชัดเจนมากเลยค่ะ ในสายตาปกตินะคะ แต่ตรงนี้นะคะถ้า มันจะบดบังตรงนี้นะคะ ก็คือจะบดบังสายตามิจฉาชีพนะคะ ไม่ให้ส่องมาดูทรัพย์สินแล้วก็โจรกรรมทรัพย์สินภายในตัวรถเราได้ก็เป็นการป้องกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะคะ เสริมในด้านความปลอดภัยนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ เราติดราวหลังคาสปอร์ตนะคะทรง Wildtrak สีดำด้านให้นะคะ ซึ่งจะเป็นราวหลังคาที่เน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ ดูสวยงามเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถยึดเกาะสัมภาระหรือว่าใช้งานในเรื่องของ ติดตั้งเพิ่มในส่วนของ บรรทุกสัมภาระด้านบนได้นะคะ ตัวนี้เราติดให้เท่ให้ดูสปอร์ตให้ดูสวยงามนะคะ เราฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็มีการครอบให้ด้วยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยเรามีให้ครบนะคะ ทั้ง4ชิ้นนะคะ 4 ล้อ ด้านหลังค่ะอเนกประสงค์ไปด้วยนะคะ roll bar ขาเหล็กนะคะ ขายาวนะคะ เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวนี้แบบ 6 ขานะคะ ก็ให้ลูกค้าเอาไว้ใช้งานนะคะหรือว่าเอาไว้ยึดเกาะสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะก็ไม่พลาดเลยนะคะ ใส่ชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ เป็นการ protect นะคะ หรือว่าป้องกันนะคะ การกระแทกนะคะ ชุดโคมไฟท้ายได้แล้วก็ยังเสริมความหล่อได้ด้วยค่ะ ติดเบารองมือจับฝาเปิดท้ายให้นะคะ แล้วก็ อัปเกรดนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เราอัปเกรดให้เป็นนะคะ งาน Outlander นะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมกับย้ายจุดนะคะ ในส่วนของจุดเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอดนะคะ ทั้ง 4 จุดจากกันชนเดิมนะคะ ให้มาติดตั้งที่กันชน ที่อัปเกรดใหม่กันชนเหล็กให้ลูกค้าใช้งานเพิ่มความปลอดภัยได้เช่นเดิมค่ะ ภายในตัวรถนะคะเราก็ มีในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนะคะ เปิดไฟหน้าที่มีปุ่มปรับนะคะ ในส่วนของการใช้งานระบบออโต้ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหรือว่าเราจะตั้งเป็นระบบออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดไฟส่องกระบะท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟ dimming นะคะ ลดแสงเพิ่มแสงในส่วนของหน้าจอ ข้อมูลการขับขี่นะคะ ในส่วนของหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีแบบ4สีขนาด 4.2 นิ้วนะคะ ก็จะให้ ดูในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ต่างๆ การตั้งค่านะคะ ระบบกุญแจ ได้ด้วย แล้วก็การใช้งานตัวรถนะคะ สามารถดูข้อมูลการตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มพับแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับสีทิศทางนะคะ ตรงนี้เลย พวงมาลัยนะคะ ข้อดีของ Ford ทุก Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ พวงมาลัยของโรงงานนะคะ ให้มาด้วย ระบบพวงมาลัยที่เป็นระบบ ไฟฟ้านะคะ แบบ e-pass นะคะ ที่จะผ่อนนะคะแรงนะคะ ตามความเร็วของรถ รอบเครื่องต่ำพวงมาลัยจะเบานะคะ แล้วก็ control ได้ง่าย รอบเครื่องสูงนะคะ พวงมาลัยจะหน่วงขึ้นตามความเร็วของรถค่ะ ก็จะเป็นระบบ multifunction แบบนี้เลยนะคะ มีปุ่มนะคะ จำกัดนะคะในตั้งในส่วนของความเร็วคงที่ก็คือ Cruise Control นั่นเองนะคะ แล้วก็ limit ในส่วนของการตั้งค่านะคะ บนตัวกุญแจนะคะ ในเรื่องของ การตั้งค่า อัตราความเร็วในการขับขี่นะคะ กรณีที่หากมี ผู้อื่นนำรถเราไปใช้งานนะคะ เราสามารถตั้งบนตัวกุญแจให้ผู้ใช้งานขับขี่ได้ไม่เกิน ในอัตราที่เรากำหนดนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะคะ เราก็ติดตั้งนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอที่เป็นหน้าจอ multi-touch นะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นระบบ sync ใหม่ 2.5 นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อนะคะ ระบบสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android Auto นะคะ โชว์ในเรื่องของการใช้งานแผนที่นำทางนะคะ เพียงเราต่อสายนะคะ เข้ากับ ช่องเสียบ USB นะคะ เชื่อมต่อสามารถฟังเพลงได้จากมือถือนะคะ หรือระบบบลูทูธได้เลย ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติชุดหัวเกียร์แบบ 6 สปีดแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะเพิ่มความหรูหรานะคะ ด้วยการหุ้มหนังทั้งหมดคอนโซลหน้านะคะ ด้านข้างประตูรถแล้วก็ เบาะภายในตัวรถค่ะ เราก็เป็นสเปคที่ทางโรงงานนะคะทำให้มาจากโรงงานเลยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ โมเดลนี้ให้มาคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าที่ได้รับชมมาจนถึงท้ายนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการตกแต่งแบบนี้นะคะ จะไม่เห็นอย่างหนึ่งก็คือลายกราฟิกสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องการความ ลวดลายนะคะ ที่เพิ่มข้างตัวรถต้องการเน้นแบบเรียบๆนะคะ ดูดุดันนะคะ ดูทรงพลังแบบนี้เลยค่ะ ส่ง Black Edition ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะล็อตสุดท้ายนะคะ ก่อนจะ หยุดผลิตนะคะ ในส่วนของ model year ปี 2021 นี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นแรงๆนะคะ สามารถใช้เงินออกรถได้น้อยสุดนะคะ แต่งแบบนี้นะคะ 59,999 บาท หรือราคาพิเศษเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโปรโมชั่นไหนนะคะ รีบติดต่อมาพูดคุยกับเรลินนะคะฟอร์ดใจดีตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line QR Code เรลินทิ้งไว้ให้เลยนะคะ สามารถ contact เข้ามาพูดคุยปรึกษาโปรโมชั่นเงื่อนไขแคมเปญกันได้เลยค่ะ เรลินมีบริการนะคะ ทุกที่ทั่วไทยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คำปรึกษาถึงบ้านเลย แล้วก็บริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สำหรับท้ายนี้นะคะ ลูกค้าที่ดูเรลินหรือว่ารับชมเรลินมาจนถึงท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้เรลินด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ไว้ให้ด้วยชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาสอบถามได้เลยค่ะ เรลินนะคะฟอร์ดใจดีนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford Auto Gallery นะคะ สาขาใหม่นะคะ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่กำลังจะขยายนะคะ ในส่วนของโชว์รูมนะคะ ตอนนี้ ศูนย์บริการเราพร้อมให้บริการแล้ว แล้วก็ในเรื่องของครบวงจรในเรื่องของอู่สีตัวถังนะคะ จะเห็นบรรยากาศรอบๆนี่นะคะเลยก็เป็นในส่วนของการรับเคลมในส่วนของอู่สีตัวถังของ Ford เป็นศูนย์บริการนะคะที่จะเพิ่มเติมรองรับลูกค้านะคะ อีกสาขาหนึ่งค่ะ ยังไงถ้าสนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตนะคะลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กด กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดในส่วนของคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ